กาดนัดอะหยัง
กาดนัดหมู่วันใบไม้นึ่ง
อ๋อ กาดนัดใบไม้กะ
เจ้า
เป๋นพวกของบ่าบวบเนาะ
เจ้า บ่าบวบ
อันนี้บ่าบวบนะครับเนี่ย บ่าบวบเอาไว้ขัดตั๋วเนาะ ไว้ขัดตั๋วก็ได้ หรือว่าเอาขัดถ้วย
อันละ 10 บาท
นี่อันละ 10 บาทนะ บ่าบวบนะ ครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าถั่วบ้วงนะ ถั่วบ้วง ถ้าเอาไปกิ๋นเอาไปต้มเนาะพี่เนาะ
เจ้า
เอาไปต้ม ต้มกิ๋น
2 กิโล 35 บาท
อันนี้
เจ๊กิ๋นได้
อ๋อ อันนี้บ่เกยหันนะ ถั่วบ้วงนะ ต้องใจ๊วิธีต้มกิ๋น
2 โลเนี่ย อันนี้แกงที่อย่างนั้นเจ้า
นี่ก็เป๋นร้านนึ่ง อันนี้ก็จะเป๋นร้านตี้เปิ้นจะขายเป๋นผักอะ บักกอก ถาดเต้าใด อันเต้าใด อันเต้าใดเนี่ย
5 บาทว่ะ
โอ้ อัน 5 บาทนะ 5 บาท นักขนาด อันนี้ถาดละ 5 บาทนะ กาดนี่เปิ้นขายของบ่แปงเต้าใด
แปง บ่แปง กาดเขาเนี่ย แปง 2 บาทเนาะ
อ๋อ ครับ ร้านนี้เปิ้นขาย อันนี้ผักแก๋งแคนะแม่เนาะ
10 บาทว่ะ
โอ้ ผักแก๋งแคนะ ถ้าซื้อนี่ไปเนี่ย มันต้องเอาไปเก็บเหมือนกันนะเนี่ย
บ่ต้องเอาไปอย่างละ 10 บาท
10 บาทนี่มีพร้อมกู้อย่างเลยนะ
มีหมดอะ
บะถั่ว ดอกแค สีขาว แล้วก็ตูน
เอาเปิ้นเอาไปแก๋งแค
ตูน
แค
อันนี้ผักเพชรนะแม่เนาะ อันนี้ผักเพชรนะแม่เนาะ
ผักเพชร ผักเพชร
ผักเพชรก็มี อย่างก็เนี่ย ผักละ ผักละ มะเขือ 10 บาท กล่องมะเล็ดมะเล่นนะ นักแท้นักว่านะ
น่าจะ 10 บาท
ผักแก๋งแคนะ ร้านนี้ขายถูกขนาดนะ ร้านนี้เปิ้นก็ขายป๋า
ป๋าขาวปีกเหลืองอะ
อ๋อ อันนี้ป๋าขาวปีกเหลืองเนี่ย ถุง 20 บาท อันนี้ถุง 20 บาท อันนี้ถุงน้อยเต้าใดเด้ ถุงเต้าเดียวกั๋นนะ นี่ 20 บาทเหมือนเดียวกั๋น นี่ถุง 20 บาท
มันเหมาะอะ
ตกจ๋ำ อ๋อ อันนี้ติดตะข่ายนะครับ อันนี้ถุง 20 บาท
พริกน้ำมาคือบ่
ข้าวหยังวะ ข้าวปั้น
ข้าวกั้นจิ๊น
ข้าวกั้นจิ๊นนี่กะ เจ้า อ๋อ อันนี้เปิ้นฮ้องข้าวกั้นจิ๊น
คนเมืองเขาว่าข้าวเงี้ยว
อ๋อ ข้าวกั้นจิ๊น ข้าวเงี้ยวเนาะ
ข้าวกั้นจิ๊น ข้าวเงี้ยวอันนี้ข้าวต้มมัด
นี่เปิ้นจะ ข้าวต้มมัดเต้าใดเนี่ย
10 บาทเหมือนกั๋น
อันนี้ 10 บาท นี่เหรอ 10 บาทนะ
10 บาทเหมือนกั๋น ทุกอย่าง วันนี้ข้าวกั้นก็หมด โอ้ มีก็จะหมด
10 บาทนี่ได้นักขนาดนั้น
เอา 10 บาท แป๋งคนเดียว แล้วเฮาตึงแป๋งเฮาน้อย
ร้านนี้เปิ้นแป๋งคนเดียวนี่นะ
แป๋งคนเดียวเจ้า ทำเอง
ข้าวต้มมัดเป๋นข้าวเงี้ยวนะ
อันนี้เป๋นกล้วย นี่เป๋นถั่ว อันนี้มีผัดหมี่ก็เหลือสองอัน
อ๋อ กาดนี่มีวันหยังพ่อง
วันอาทิตย์เจ้า แล้ววันธรรมดาเปิ้นก็นั่งกั๋น
กาดใบไม้กะ
เจ้า
อ๋อ ครับ อันนี้เปิ้นมีกู้วันติ๊ดเนาะครับ
กาดนัดหลาย
ครับ ครับ
ครับ
ร้านนี้เปิ้นก็ขาย
มัน
มันนี่กะ
มันมะม่วงครับ
มันบะม่วงนี่กะ
ครับ มะม่วง
มะม่วง อันนี้เปิ้นฮ้องมันบะม่วงนะ
มันบะม่วง
10 บาทเหมือนกั๋น
10 บาทครับ
10 บาทยังบ่ได้ เออ นี่ต้มแล้วดูเนี่ย
นึ่งเรียบร้อยแล้วครับ กิ๋นได้เลยครับ
อันนี้เปิ้นนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ครับ เส้นเนี่ย 10 บาท
แค่ 10 บาทครับ
ถ้าซื้อไปนี่บ่ต้องกิ๋นข้าวแลงแล้วเนี่ย โอ้ 10 บาทเนี่ย นักขนาดนะ 10 บาท ปลูกคนเดียวกะว่ามาคนเดียว
ครับ มาขึ้นต้นไม้
แป๋งหน้าร้านได้แปลกดีเหมือนกั๋นนะ จั๊นลุ่มนี่จะเป๋นพริก ถุงเต้าใด
10 บาทครับ
10 บาทได้นักขนาดนะ 10 บาทนี่กี่กิโลวะน่ะ 10 บาท จั๊นลุ่มนี่เป๋นพริก จั๊นบนนี่เป๋นข้าวสาลี ข้าวสาลี นี่ก็ถั่วดิน ร้านนี้จะขายถั่วดินแล้วก็ข้าวสาลีนึ่ง แล้วก็มีพริก พริกถุง 10 บาท นี่ก็จะเป๋นกาดนัดวันติ๊ดนะ กาดนัดใบไม้ว่ะ อยู่แถวๆ ดอยสะเก็ด ร้านนี้เปิ้นก็ขายผักขายอะหยังหลายอย่างเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าผักหยังก่อแม่
ผักขี้ขวงค่ะ
ผักขี้ขวงนี่เหรอ
ค่ะ
ผักขี้ขวงนี่เปิ้นขายกำ 10 บาท 20 บาทก็ได้หมดเลย
10 บาทก็ได้ 20 บาทก็ได้ ก็ได้
เอาไปยายกิ๋นอะเนี่ย
แกงเจ้า
แกงใส่ป๋าเหรอ
ใส่ป๋าแห้งก็ได้ ใส่หยังก็ได้
อ๋อ อันนี้มันออกธรรมชาติเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ผักขี้ขวง อันนี้เปิ้น ผักนี่ก็บ่เคยกิ๋นสัก
ใส่หยังก็ได้ แค่
นี่ผัก อันนี้เปิ้นฮ้องว่าผักขี้ขวงนะครับ นี่ออกต๋ามธรรมชาติ อันนี้ร้านนี้เปิ้นขายดอกแกตัวนี้ 10 บาท 10 บาทได้จะนักนะ สามอัน สามอัน 25 ว่ะนะ
สามอัน 25
ครับ
ดอกไอ้ลิงลาว
ดอกลิงลาวอีกเหรอ
ครับผม
เอาไปหยังกิ๋น เอาไปลวกอะ
ลวกกัน
นี่ อันนี้ดอกลิงลาวอะ ดอกลิงลาวนี่เคยหันไหม
จะหมดละ
เออ อันนี้ถุงเท่าใด ถุงเท่าใดเนี่ย ดอกลิงลาวเนี่ย
10 บาท
10 บาท เอาไปลวกกับน้ำพริก
สามอัน 25 กะ
แล้วก็เปิ้นขายนี่ตัวนี้ อย่างก็ไหน เออ ดอกแก ดอกแก ดอกแกป่าเนาะ
โอ้โห ตั้งนี่เป็นห้องอย่าง